ค่ะอยู่กับช่อง Marti World Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องมาร์ตี้ก็จะมาสอนขั้นตอนแต่งหน้า คือวิธีแต่งหน้าของสไตล์ของน้องมาร์ตี้ตอนนั้น EP แรกนะคะ EP ที่1น้องมาร์ตี้ก็สอน แต่งหน้าสไตล์นมเปรี้ยวดีไลท์ไปแล้ว วันนี้นะคะน้องมาร์ตี้ก็จะมาสอน แต่งหน้าสไตล์อยู่บ้านนะคะ ก็อยู่บ้านแล้วก็จะแต่งหรือไม่แต่งก็ได้แต่สำหรับน้องมาร์ตี้ก็จะแต่งละกันเนาะก็จะเห็นหน้าสดอย่างนี้นะคะ นี่คือหน้าสดของน้องมาร์ตี้นะแล้วก็ผมยุ่งๆก็เพิ่งอาบน้ำ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าโต๊ะของเรามีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ อันนี้เราจะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่เพราะเดี๋ยวมันจะเป็นแบบขึ้นสิวเพราะอันนี้จะเป็นของคุณแม่ อันนี้นะคะพวกนี้ ใช่ โอเค นี่นะ นี่นะทุกคน นี่นะคะ โอเค เราก็จะใช้อยู่ส่วนนั้นด้วยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ขั้นตอนแรกกันก่อนนะคะ ไปดูกันเลย เริ่มขั้นตอนแรกขั้นตอนที่1กันเลยนะคะ เราก็จะใช้เป็นครีมตัวนี้นะคะ กดปื๊ดไป5ปื๊ดนะคะ เราก็จะกดไป อย่างนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะ เริ่มขั้นตอนแรกขั้นตอนที่1กันเลยนะคะ เราก็จะใช้เป็นครีมตัวนี้นะคะ กดปื๊ดไป5ปื๊ดนะคะ เราก็จะกดไป อย่างนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะ ก็ จะกด ไป อย่างนี้ไปหนึ่งปื๊ด นี่เอาแค่นี้นะคะ นี่เอาแค่นี้ เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งกัน จะได้มาแล้วเราก็ปาดไปเลยไปหนึ่ง ไปอย่างนี้นะคะ ไป5จุดไปมันก็จะสีมันก็จะ ไม่เห็นแล้วก็จะเอารอยตรงนี้ไปด้วยนะคะทุกคน ปาดไปเลยนี่นะ จะเห็นไหมโฟกัสไม่ได้ ตายแล้วโฟกัสไม่ได้นะคะทุกคน โอเค มันก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราต้องบีบอีกนิดนึงเพราะมันน้อยเกินไป เดี๋ยวขออนุญาตไปรีวิวกันนะคะบีบมันได้แล้วโอเค ไป แบ่งมาด้วยจ้า โอเคนะคะแล้วก็ที่เหลือถูค่ะถูแขน เพื่อ ความ ต่อไปนะคะเราก็จะมา ทาอันนี้กันแล้วก็จะ นี่นะคะขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนอยู่บ้านก็จะแบบหนักๆหน่อยแต่นมเปรี้ยวดีไลท์ก็จะมีแบบขั้นตอนเล็กๆนะคะ ก็จะไม่มีอะไรเยอะแต่อันนี้มันก็จะมีเยอะหน่อยนะก็ขออภัยด้วย มือต้องเบานะคะแต่ว่าอันนี้เราแรงได้เพราะว่า เราทำบ่อยเราแต่งหน้าบ่อย เพราะเราถนัดแล้วไง เราถนัดแล้ว ทาไปเลยนะคะทุกคน ทาคอไปด้วย โอเค เสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็ จะเป็นตัวนี้นะคะนี่ เป็นอะไรนะที่ปัดแก้มเรา จะปัดครีมออกไป นิดหนึ่ง ก่อน นะคะ ปัดไปเลย นะ โอเค เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาทาแป้งกันแต่เราจะไม่ได้ทาแป้งมันแบบเนี้ยแบบเนี้ย แบบเนี้ยแบบเนี้ย แบบอะไรนะ แบบผู้ใหญ่นะคะเพราะว่ามันจะเด็กแล้วพอตอนโตแล้วมันก็จะขึ้นสิวแล้วมันก็จะไม่สวยแล้วผิวเรามันก็จะไม่สวยนะคะเราก็จะทาเป็นแป้งเด็กแคร์เอาเนาะจะเป็นแป้งตัวนี้นะคะจริงๆจะใช้แป้งเด็กแคร์หรือว่าแป้งโคโดโมะก็ได้แต่ว่าของเราจะใช้เป็นแป้งโคโดโมะนะคะนี่โอเค ก็ เปิดไปเลยแล้วก็บีบไป ก็บีบไปนะคะ บีบไปพอประมาณนะคะทุกคนมันก็จะฟุ้งนะคะ เห็นไหมต้องเอาไป ตรงนี้เราก็จะได้แบบนี้เดี๋ยว เราต้องไป ตรงถังขยะนะคะ โอเค เอาออกไปนิดนึง นะคะแล้ว เราก็จะอะไรเราก็จะหยิบตัวนี้นะคะ ปัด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 ไปเลย แล้วก็ปัดปัดไปเลยนะคะเดี๋ยวส่องกระจกก่อนเดี๋ยวมองไม่เห็น ว้ายตายแล้ว แล้วก็ปัดปัดไปเลยนะคะทุกคน จะบอกว่าตอนนี้ ห้องเลอะแล้วจ้า ห้องน้ำเลอะแล้ว นี่มันก็จะขาวเลยนะ แล้วก็ปัดให้มันขาวๆไปเลยนะคะแล้วต้องปัดออกเลย มันขาวเกินไป ไปเลยนะ ปัดไปเลยนะคะทุกคน โอเค ที่เหลือแล้วก็ไปอย่างนี้แต่ถ้ามันดูแบบขรุขระแล้วก็ปัดไปเลยนะคะทุกคน คือวันนี้เราจะรวดเร็วเพราะว่า รีบไปเล่นนะคะ แล้วค่ะทุกคน แล้วก็จะได้แล้ว ต่อไปเราจะมาปัดแก้มกัน ปัดแก้มเราจะมี2ตัวนะคะ ตัวแรกเราจะใช้เป็นตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูแบบหนึ่ง เป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัวนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาแต่งกันนะคะ กันเลยแล้วก็เปิดค่ะ เปิดก็จะมาเป็นของตัวนี้นะ นี่มันจะเป็นสีอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็ปัดไปเลย แล้วก็ปัดไปอย่างนี้ สองข้าง ไปเลยนะคะ แล้วก็ปัดไปอย่างนี้ต่อ ไปอย่างละสองข้าง มันต้องแรงๆหน่อยนะ เพราะว่าเราก็ปัดตรงนี้ เพราะว่านิดนึงแล้วก็ปัดตรงนี้แต่ตรงนี้ ปัดตรงนี้ปัดตรงนี้ ก็ปัดตรงนี้ไปเลยนะคะทุกคน ปัดไปเลย ทาอีกทาอีก โอเค เสร็จแล้ว นะคะทุกคนปัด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 ไปเลยโอเคเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะทุกคน จะมาใช้เป็นตัวสีขาวตัวนี้ ตัวนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเป็นยี่ห้อน่าจะยี่ห้อเดียวกันเพราะว่าเราไม่เคยใช้ตัวนี้แต่มันน่าจะใช้ได้ เพราะอันนี้จะทำให้มันเป็นแบบมุกมุกอะทุกคนมุกมุก แต่ตัวนี้เราจะไม่ใช้เป็นปัดออนตัวนี้นะคะเราจะใช้เป็นตัวสีฟ้าตัวนี้ของเราแล้วก็ปัดตรงนี้ไปเลย มันก็จะได้แค่นี้เห็นไหมเห็นไหม โฟกัสหน่อยสิ นี่นะ ปัดไปเลยก็ ไปอย่างนี้ไล่ไป ไล่ไป ไปเลยค่ะด้านหนึ่ง ส่องกระจกไปนะ เฮ้ ไปอีกด้านหนึ่ง ไปตรงจมูกนะคะโอเคเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะเก็บตัวนี้นะคะเราจะไปปัดตัวนี้ต่อปัดไปแรงๆเลย โอเคแบบอยู่บ้านไม่ต้องเอาเยอะแล้วกันนะ ต่อไปเราจะมาทา ยังไม่ทาอายแชโดว์เราต้องมาทาต่อตัวนี้ก่อนปิดตัวนี้นะคะ อันนี้จะทาทั้งอายแชโดว์ได้แล้วก็เปลือกตา ไม่ เปลือกตา ข้างล่างตา ให้เราชิ้นมันหายค่ะทุกคน โอเค แล้วก็เป็นตัวนี้นะ โอเค แล้วก็เปิดมันเลย ก็จะเป็นรูปแอปเปิลตัวนี้ ไม่เห็นใช่ไหม เพราะมันอ่อนมาก แล้วก็ใช้เป็นตัวนี้นะคะ ไปเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้มันจะเข้มมาก แล้วก็เอาแค่นิดเดียวพอ เอาแค่นี้พอนะคะ โอเค เราก็จะมาทากัน เพราะเราใช้แค่นี้ เราใช้แค่นิดเดียว แล้วก็เราก็จะ โอ๊ย เหงื่อออก เราก็จะใช้ไปอย่างนี้ ปัดไปอย่างนี้ ปัดไปอย่างนี้ แล้วก็ปัดปัดปัด แล้วก็ปัดปัดปัด แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ด้วย ก็ปัดตรงนี้ แล้วก็ปัดตรงนี้ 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 เราก็จะปัดตัวนี้ด้วย มันจะได้ไม่เข้มมากเนาะ มันจะได้ไม่เข้มมาก โอเค เสร็จแล้ว เราก็จะมานวด นวดตัวนี้นะคะ นวด นวดตรงนี้ให้เสร็จ แล้วเราก็จะมาทาตัวนี้ มันจะมีสองอันนะ มันจะมีสองอัน เราจะใช้เป็นตัวนี้ก่อน เพราะตัวนี้เราจะใช้เป็นตรงเปลือกตา ตรงนี้จะเป็นข้างล่างตา โอเค ข้างล่างตาเราใช้เป็นตัวนี้นะคะ ตัวเดิมเลย แล้วก็ทาไปเลยนะคะ ทา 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 แล้วค่ะทุกคน โอเค อันเดิม นะคะทุกคน ทา ทา ทาไปเลย โอเคทุกคน ต่อไปเราก็จะใช้เป็นตัวนี้ ทาไปเลยนะคะ ปัด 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 โอ๊ย ปิดก่อน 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 นะคะทุกคน โอเค โอเค เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปใช้ตัวนี้ เปิดออกมาเลยนะคะ วันนี้เราใช้เป็นตรงกลางนะ ทาไปนะคะ อันนี้ถ้าเป็นตัวแบบรูปหัวใจตรงนี้ อันนี้เราก็ต้องทาไปข้างล่างด้วยนะ เพราะสีดำเราจะทาแค่ตัวสีส้มอันนั้นนะคะ โอเค นะคะ โอเค ต่อไปเราก็มาปัด ปัด ปัดก็ปัด ปัดไปเลย ปัด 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 โอเค ปัดเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ลิปควรทาไหม สำหรับเราก็ใครจะทาก็ทาได้นะคะทุกคน โอเค สำหรับน้องมาร์ตี้ก็จะไม่ได้ทาลิปนะคะ เพราะว่าก็อยู่บ้านเนาะ โอเค ทั้งหมดวันนี้นะคะ สวยไหม โอเค โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถูกไหมทุกคน ถูกไหม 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 น่าจะถูกนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้น้องมาร์ตี้นะคะ แล้วก็ขอว่า คราวหน้าน้องมาร์ตี้จะเอาอะไรมาโชว์อีกนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย